สวัสดีค่ะ วันนี้ยายตาก็พามาชมผักหวานอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลายคนอาจจะแปลกใจว่าทำไมถึงถ่ายแต่ยอดผักหวานกับใบผักหวานมาให้ดูนะคะ ก็คือย่าจะมาพูดถึงเรื่องการแตกยอดของผักหวานป่า เมื่อเราเด็ดยอดนะคะ ว่าเราเด็ดในสองแบบนี้มันจะแตกต่างกันยังไงนะคะ สำหรับเทคนิคนี้นะคะย่าพบโดยบังเอิญนะ ก็คือไป หาเพื่อนมาเขาก็บอกว่าให้เด็ดยอดผักหวานแล้วก็ไม่ต้องริดใบ ยอดผักหวานก็จะโตเหมือนกัน รสชาติดีแล้วก็อ่อนกว่าที่เราไปสางใบนะคะ หรือว่าไปตัดกิ่งแต่ตกแต่ง อันนั้นยอดเขาก็จะแข็งนะคะ วันนี้ย่าก็เลยมาทดลองโดยการให้หยุดที่จะทำนอกฤดู แล้วก็มาให้เขาแตกยอดและมาเด็ดยอดของเขานะคะ อันนี้คือยอดผักหวานที่ย่าเด็ดและตกแต่งนะคะ ในการเด็ดยอดนะคะ เราจะต้องเด็ดให้เหลือก้านเดิมไว้นะคะ แต่ไม่ต้องมีข้อนะคะเนี่ยเด็ดเหมือนกิ่งนี้เนี่ย แล้วผักหวานก็จะแตกยอดขึ้นมาเร็วนะคะ ก็จะเหลือนี่จะเหลือประมาณเท่านี้นะคะ เราจะไม่เหลือข้อไว้ แต่ก็เหลือเลยใบนะคะ เหลือเลยใบขึ้นมา1ใบนะคะ อย่างกิ่งข้างบนนี้เด็ดแล้วก็เหลือก้านไว้นะคะ ส่วนกิ่งข้างล่างตรงนี้นะคะ เด็ดติดใบเลยนะคะ ไม่เหลือก้าน ยังไม่จนเดี๋ยวนี้เขาก็ยังไม่ได้แตกยอดเลยนะคะ ส่วนกิ่งบนก็แตกยอดแล้วนะคะ นี่เห็นไหมคะ นี่ถ้าเราเด็ดให้เขาเหลือปลายแบบนี้ เขาก็จะแตกออกมานะคะ ตามซอกใบ ก็คือเลยใบขึ้นมานะคะ เลยใบขึ้นมา สักประมาณครึ่งเซนหรือ1เซนก็ได้นะคะ อย่างนี้นะคะ พอนานไปกิ่งที่เราเหลือนั้น เขาก็จะค่อยๆแห้งแล้วก็หลุดไปเลยก็มีนะคะ ก็จะเป็นตอสำหรับให้เขาแตกยอดขึ้นมาเรื่อยๆ กิ่งนี้นะคะ กิ่งนี้ก็เหลือตอไว้ เขาก็เด็ดยอดครั้งที่3ที่4ไปแล้วนะคะ กิ่งแรกเลยที่เด็ดไว้ เขาก็จะเริ่มแห้งลงนะคะ กิ่งนี้นะคะก็จะเหลือยอด ยาวหน่อยนะคะ อันนี้แต่เขาก็ไม่มีข้อสำหรับที่จะแตกยอดนะคะเนี่ยเพราะว่า เป็นกิ่งที่มัน ยาวนะคะ ย่าก็เลยเด็ดยาวหน่อยนึงนะคะ
กิ่งนี้นะคะก็เด็ดติดยอดเลยนะคะนี่คือเด็ดติดยอดแล้วเขาก็ไม่ยอมแตกขึ้นมานะคะเนี่ย นี้นะคะเด็ดแล้วก็เหลือนะคะ เหลือก้านของเขาไว้โผล่ขึ้นมานะคะ ก็กำลังจะแตกยอด อันนี้เด็ดไล่ๆกันนะคะ อย่างยอดนี้ก็เด็ดติดใบเลยนะคะ แล้วเขาก็จะปิดนะเขาก็จะปิดเลย จะไม่ค่อยแตกตาออกมา ก็จะอยู่ในลักษณะนี้อีกนานนะคะนี่กว่าจะแตกยอดนะ ส่วนพวกนี้นะคะก็จะเหลือก้านไว้นะคะนี่เหลือก้านไว้ให้เขา เขาก็จะแตกยอดออกมานะคะเนี่ย ระหว่างสองกิ่งนี้เด็ดพร้อมกันนะคะ กิ่งด้านขวามือนี้จะเด็ดติดโคนใบเลยนะคะ ส่วนกิ่งข้างบนก็จะเด็ดแล้วก็จะเหลือก้านเอาไว้นะคะเนี่ยก็ เห็นข้อแตกต่างกันมากนะคะ
ในการเด็ดยอดหรือว่าเด็ดกิ่งของผักหวานป่าทั้งสองแบบนี้นะคะทำให้รู้ว่าการเด็ดที่เหลือก้านนะคะติดไว้นะคะคือเหนือใบขึ้นมาประมาณครึ่งเซนหรือว่า1เซนเนี่ยจะทำให้ผักหวานแตกยอดได้เร็วขึ้นนะคะแล้วก็แตกยอดดีขึ้นด้วยนะคะ ส่วนการเด็ดที่ติดใบเลยนะคะคือเราจะไม่ให้เหลือก้านแม้แต่นิดเดียวเราติดใบเลยเนี่ยจะทำให้ผักหวานป่าแตกยอดช้านะคะหรืออาจจะไม่แตกยอดเลยนะคะเหมือนในตัวอย่างตัวนี้นะคะว่าเราเด็ดติดใบแล้วเขาจะไม่แตกยอดขึ้นมาเลยนะอันนี้ย่าพบโดยบังเอิญนะก็ตามมาเด็ดนะคะพอตามมาเด็ดพวกที่เด็ดให้เหลือก้านติดไว้ครึ่งเซนหรือว่า1เซนเนี่ยก็แตกยอดดีขึ้นนะคะส่วนบางยอดที่ไม่ได้เด็ดเขาก็ยังไม่แตกหรือว่าแตกออกมาก็โตช้านะคะ นี่คือความมหัศจรรย์ของผักหวานป่านะคะที่พวกเรามองข้ามหรือว่ามองไม่เห็นนะก็เพียงแต่ว่าถึงฤดูเก็บกินเราก็ไปเก็บกินแต่ถ้าเราศึกษาเรียนรู้ให้ละเอียดนี่เขาจะมีความมหัศจรรย์อยู่ในตัวมากนะคะอันนี้ย่าก็พบโดยบังเอิญแล้วก็ได้ทดลองนะคะก็นำมาเผยแพร่ให้รู้จักท่านไหนจะไปทดลองดูก็ได้นะคะอาจจะไม่เหมือนที่ย่าทดลองก็ได้
วันนี้ย่าก็ขอจบ คลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ